หาอยู่หากินคลิปนี้มาตามล่าหาปลาช่อนปลาชะโดกันจ้าพี่น้อง มากันตั้งแต่เช้าบรรยากาศดีน่าจะมีตัว ไม้ที่สองหวังผลจ้าจะมีตัวหรือเปล่า ไม้แรกไม้สองเรียกว่าประเดิมจ้า ไม้ที่สามหวังผลจะงับไม่งับจะกลับแล้วจ้า สงสัยขากลับจะได้แวะตลาดอีกแล้วจ้าคุณผู้ชม เพื่อนๆทุกคนมีเทคนิคดีๆยังไงในการตีเหยื่อปลอมและหมายที่ดีก็แนะนำกันมาได้นะจ๊ะ วันนี้สงสัยต้องได้แวะตลาดจริงๆแล้วจ้าคุณผู้ชมไม่งั้นไม่มีกับข้าวแน่เพื่อนๆคนไหนชอบตกปลาคอมเมนต์มาบอกกันได้จ้าวันนี้พวกเราเขยไทยกับสะใภ้สวยต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอถัดไปนะจ๊ะ